คืออาจารย์วิษณุพูดเนี่ยเหมือนชี้นำ ทำนองว่าเหมือนจะช่วยบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเฮ้ย นะผบ.ตร.รักษาการ นะครับคุณก็ไป คุณเปลี่ยนใจนะเอาโจ๊กกลับไปเป็น กลับคำสั่งเรื่องให้ออกจากราชการเอาโจ๊กกลับเป็นรองผบ.แล้วก็ให้ครับ เป็นผบ.ตร.หรือเปล่าพูดอย่างนั้นนะเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจก็ได้นะหรือไม่ก็ไปแก้ไขให้ถูกต้อง ไปทำให้ถูกต้องนะครับ ก็คือบอกชี้สองทางอะทำนองว่าเฮ้ยเปลี่ยนใจก็ได้นะ นะครับนะผมดูแล้วก็อาการของอาจารย์วิษณุเนี่ยเห็นชัดเลย นะครับความเห็นผมนะผมมองแล้วก็ดูแล้วเขาน่าจะเข้าข้างบิ๊กโจ๊ก นะครับเห็นชัดเลยอะนะเห็นชัดเลยนะครับแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่จำเป็นต้องช่วย และยิ่งอะไรที่เขาไม่ได้ถามดันตอบมาให้เขาเนี่ยก็ดูแปลกๆนะคณะกรรมการกฤษฎีกาตอน คณะรัฐมนตรีเนี่ยถามเรื่องนายพิชิตทำไมไม่ตอบเลยว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไหมเขาผิดจริยธรรมไหมทำไมไม่ตอบนะ นี่แหละครับบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะหวังพึ่งอะไรใครได้หรือเปล่าพี่น้องครับ นะและการตีความกฎหมายก็แล้วแต่จะตีแบบนั้นแบบนี้ก็ได้ และอาจารย์วิษณุยังพูดอีกว่าอะไร ถ้ากลั่นแกล้งเขาก็มีความผิดนะ ให้โจ๊กออกจากราชการเนี่ยถ้ากลั่นแกล้งเขานะก็มีความผิดนะแต่ถ้า ทำกันมานานแล้ว นะ รู้เท่าไม่ถึงการ นะหรือตีความกฎหมายผิด อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะนะก็ พูดชี้ช่อง ไปยัง กิตติรัตน์พันเพชรรักษาการผบ.ตร.แก้เขาหรือเปล่า อยากเป็นผบ.ตร.ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ คือการตีความกฎหมายผิดถ้าเราไม่มีเจตนาการแกล้งใครไม่มีความผิดครับนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกายังตีความกฎหมายไม่เหมือนกันเลย ถ้าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาตีความกฎหมายเหมือนกันตัดสินเหมือนกัน นะไม่ต้องมีศาลชั้นต้นไม่ต้องมีศาลอุทธรณ์ไม่ต้องมีศาลฎีกามีศาลเดียวจบ นะคืออะไรศาลพระภูมินะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่มีความเห็นทางกฎหมายแตกต่างกันมันเป็นเรื่องปกติ นะการตีความกฎหมายแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติ นะครับนะเพราะฉะนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้โจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนโดยอ้างมาตรา3อะไรเนี่ยอะไร131 132อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดนะครับโดยอ้างว่าต้องคดีอาญาแล้วก็ให้ออกได้ทันทีเหมือนที่เคยทำมานะครับแต่ กฤษฎีกามองว่าเฮ้ยไม่ได้กฎหมายใหม่ ต้องให้คณะพนักงานสอบสวนเป็นคนแนะนำจึงจะทำได้นะครับเดี๋ยวดูนะ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนมาตรา132นะถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับรู้สึกว่าจะเนี่ยนะมาตรา132อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตีความกฎหมายเนี่ยต่างคนต่างตีความนะครับตีความกฎหมายผิดไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นความเห็นทางกฎหมายยิ่งเป็นกฎหมายใหม่ๆเนี่ยนะอาจารย์วิษณุบอกเอ้ยตำรวจต้องศึกษากฎหมายตัวเองนะจะอ้างไม่รู้กฎหมายไม่ได้ กฎหมายใหม่ การตีความก็มีปัญหาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดเหมือนอาจารย์วิษณุอันนี้ฝากไว้นะ ไม่จำเป็นนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้ามั่นใจว่าแบบนี้ถูกก็ทำไปไม่จำเป็น นะขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้เขาก็ทำงานก็ส่ง ต่อศักดิ์กลับมาเป็นผบ.ตร.ตามเดิมเพราะว่าไม่พบกระทำความผิดและก็ไม่มีอำนาจในการชี้ผิดที่ถูกด้วยสรุปหนึ่งไม่พบหลักฐานอะไรเลย ใสปิ้งนะครับ อันที่สอง คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอะไรนี่ก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรชี้ผิดที่ถูกนะดีเล่นลิเกเลิกแล้วเรียบร้อยเก็บฉาก นะครับส่วนโจ๊ก นะครับก็ไม่มีความผิดครับ นะแค่นี้จบแต่รอก่อน แต่ไม่รู้จะรอพ.ศ.ไหนแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมได้มาเนี่ยโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะกลับมาเป็นผบ.ตร.เนี่ยยาก ถามว่ามีโอกาสนะมี นะเขาวางตัวเขาไปเรียบร้อยแล้วคนต่อไปก็หลังจากต่อศักดิ์ก็คืออะไรกิตติรัตน์ นะกิตติรัตน์หรือกิติรัตน์เนี่ยไม่รู้ชื่อเรียกยากเหลือเกิน อาจจะเรียกว่ากิตติรัตน์ก็ได้มั้ง นะครับ นะกิตติรัตน์เนี่ยก็จะเป็นผบ.ตร.คนต่อไป 100% ไม่มีพลิกโผแล้ว นะครับนะก็คุยกันหมดแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีผบ.ตร.อีก 2-3 คน นะครับแล้วสุดท้ายถึงจะไปถึงบิ๊กโจ๊กซึ่งไม่รู้จะถึงตอนนั้นหรือเปล่า บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปฝ่าด่านวินัย นะเรื่องความผิดวินัยเรื่องอะไรเนี่ยต้องไปเอาชนะให้ได้ ถ้าชนะไม่ได้ก็ให้ออกจากราชการโปรดเกล้าจบ เรียบร้อยหมดอนาคตไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วยังมีคดีฟอกเงินพวกบัญชีม้า ยื่นบัญชีทรัพย์สิน มาตรา157 149โอ้ยบานเลยคดีอ่ะ เยอะแยะเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณโจ๊กเนี่ยต้องไป ฝ่าหลายด่าน นะครับเหนื่อยอ่ะง่ายๆนะครับยังต้องไปสู้อีกเยอะแยะถึงแม้อะไรอายุราชการอีก 6-7 ปีอะไรต่างนะแต่มันก็โอ้โหเหนื่อยแล้วเขาก็วางตัวเขาเป็นตามลำดับ พี่น้องประชาชนดูข่าวต้องดูอย่างมีสติในโลกแห่งความเป็นจริง กับโลกที่เราเห็นในมือถือเนี่ยแม่งคนละโลกนะไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโลกเสมือนจริงแม่งไม่มีจริง เชื่อพี่เดคุยกับ คนใกล้ตัวอะไรต่างๆตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ย พี่เด นะโอกาสที่จะโจ๊กจะกลับมาเป็นผบ.ตร.ได้แม่งยาก นะเพราะมันต้องไปต่อสู้คดีทั้งอาญาทั้งวินัยทั้งคดีที่ตำรวจคดีปปช.ที่อัยการที่ศาลมันอีกยาวไกลอ่ะ หนทางอีกยาวยาวยาวไกลรอนาน และในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มันไม่ใช่ว่าคุณมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเขาจะเลือกคุณนะ เขาไม่เลือกหรอก นะมันต้องดูว่าคุณมีตั๋วมีเส้นมีอะไรไหมอย่างสมมติว่าเขาจะเลือกใครเป็นผบ.ตร.เนี่ยมันก็ต้องมีตั๋วไม่ใช่อยู่ดีๆมาโอ้ยผลงานดีผลงานเด่นขวัญใจประชาชนเขาไม่เลือกหรอก นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่พี่เดนนำมาเล่าให้ฟัง อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยโอ้ไปไหนมาไหนขวัญใจประชาชน ประชาชนขอลายเซ็นความดังความอะไรไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะได้เป็นผบ.ตร.หรือเปล่ามันต้องดูว่า คนคนนั้นเนี่ย เส้นใครตั๋วใครใครเป็นนายสายไหน เห็นนะจะสนองนโยบายสนองประโยชน์ทางการเมืองอะไรยังไงได้หรือเปล่าเพราะคนที่ต้องเสนอชื่อคนที่จิ้มคือนายกรัฐมนตรียุคนี้ก็ยุคใครยุคของพี่เหลี่ยม พี่เหลี่ยมก็คือใครอ่ะ จันทร์ส่องหล้าจันทร์ส่องหล้าคือใครอ่ะพี่สินไง นะครับเขามีอำนาจเต็มในการที่จะดูแลรัฐบาลบริหารจัดการถึงแม้เขาไม่มีชื่อลูกสาวเขาก็นะคุณหนูอุ๊งอิ๊ง คุณหนูอุ๊งอิ๊งลูกชายของลูกสาวของพี่เหลี่ยมก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาก็ใครก็ลูกน้องก็พี่เหลี่ยมเขาก็เป็นนายกเพราะฉะนั้นอำนาจก็อยู่กับเขา มันนะ มันต้องดูอำนาจทางการเมืองว่าเขาจะเอาใคร ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วจะได้เป็นไม่เป็นนะครับคราวที่แล้วเขาก็เลือก คนที่อาวุโสน้อยสุดก็คืออะไร นะต่อศักดิ์ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.เห็นไหม นะถ้าผมจำไม่ผิดอาวุโสลำดับที่4นี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นผบ.ตร.ได้เนี่ยนะเส้นต้องใหญ่ ตั๋วช้าง เส้นการเมืองเส้นอะไรอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไม่อยากพูดมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเขาไม่เอาคือไม่เอาถ้าเขาตกลงกันได้เรียบร้อยก็คือจบ นะโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะมาเป็นผบ.ตร.ตอนนี้ถ้าถามผมเนี่ยยากโดยเฉพาะด้านการเมืองเนี่ย เขาก็ต้องมองแล้วถ้าเอาบิ๊กโจ๊กเข้ามาเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะศัตรูก็เยอะคดีความก็เยอะ นะ นะเข้ามาแล้วก็อาจจะโดนโจมตีทางด้านการเมืองเขาไม่เลือกหรอกครับเขาก็เลือกคนใสๆสบายๆนะมีตำหนิน้อยหน่อย นะ ไม่หิวแสงไม่อะไรต่างเรียบๆทำตามนโยบายผมเท่าที่ผมฟังเนี่ยเขาจะเลือกคนแบบนี้เพราะฉะนั้น พี่โจ๊กก็คงจะ ต้องรอนาน นะครับส่วนจะผิดหรือถูกเนี่ยผมไม่เคยบอกนะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะผิดหรือถูกมันเป็นหน้าที่ของศาล แต่ถูกดำเนินคดีถูกออกหมายจับเนี่ยเหนื่อย นะครับเพราะว่าการถูกออกหมายจับก็หมายถึงว่ามีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่ากระทำความผิดฟอกเงินพอมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่ากระทำความผิดฟอกเงินจนศาลออกหมายจับเนี่ยเขาเรียกว่าต้องคดีอาญาพอต้องคดีอาญาแล้วมันมีมูลจนออกหมายจับแล้วก็ลำบากอ่ะมันเหมือนเป็นแผลเป็นที่แบบ เป็นแผลเรื้อรังอ่ะรักษาไม่หายมันเป็นข้ออ้างสำหรับผู้มีอำนาจในการที่จะบอกว่าเฮ้ยเอ็งออกไปก่อนนะไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าชั่วอะไรเงี้ยคือเป็นแผลเป็นแล้วเป็นแผลเรื้อรังรักษาไม่หายอ่ะ เหมือนคนเป็นเบาหวานแล้วเป็นแผลรักษายากอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นไอ้พอโดนศาลออกหมายจับเนี่ย รักษายากโรคเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปแนะนำ นะบิ๊กโจ๊ก นะในการที่ว่าขัดคำสั่ง ขัดหมายเรียกตำรวจเนี่ย ขัดหมายเรียกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จนศาลออกหมายจับผมไม่รู้ว่าที่ปรึกษาเป็นใครนะผมว่าคนที่ให้คำปรึกษาพวกนี้หน้าเขกบาล ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเกิดแผลเป็นและแผลเรื้อรังรักษาเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าตัดเท่าไหร่ก็ไม่หายอันนี้ตายเลยนะพี่น้องประชาชนฟังพี่เดย์ไหมนะ รายการพี่เดย์เนี่ยแม่งเป็นรายการที่หนึ่งบันเทิงแล้วก็ให้ความรู้ตรงไปตรงมาเนี่ย นะครับนี่แหละครับมันเป็นแผลเลยนะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับถ้าตำรวจก็มีหมายเรียกมานะเราต้องไปครับ นะครับไม่ใช่บอกกูไม่ยอมรับอำนาจสอบสวนของมึงโอ้โห นะ ไม่รู้ว่าคนหรือควายไม่ยอมรับอำนาจสอบสวนอยู่ประเทศไทยแม่งไม่ยอมรับอำนาจสอบสวนมึงยอมรับอำนาจอะไรเชื่อมจิตไง หรือว่า ท่านพี่กับน้องหญิง บ้าหรือเปล่า ผมเนี่ย ยังเคยโดนออกหมายจับเลยแต่ว่ามันไม่ได้ส่งหมายจับมาไม่ได้ส่งหมายเรียกมาที่บ้านผมสมัยตอนทะเลาะกับเพื่อนรักผมอัจฉริยะ มันส่งไปที่แฟลตผมนะแฟลตผมมีแฟลตผมให้ลูกน้องอยู่แล้วตำรวจแม่งก็เอาหมายเรียกไปส่งผมไม่รู้โดนออกหมายจับไป 2-3 ใบ ผมก็ต้องไปมอบตัวเพราะการถูกออกหมายจับเนี่ยมันเสีย นะครับเสียเลย นะและยิ่งเป็นข้าราชการเนี่ยเขาถือว่าคุณต้องคดีอาญาแล้วพอมีหมายจับปุ๊บเขาเอาหมายจับแผ่นเดียวเลยแนบไปแล้ว